ฟุตบอลเจลีก 1 ญี่ปุ่น สองพันยี่สิบ กลับลงมาทำการแข่งขันเป็นนัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลในสุดสัปดาห์นี้นะครับ ระหว่างช่วงวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก และวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน หกสาม นี้ เราจะไปดูโปรแกรมการแข่งขันของทุกคู่ รวมถึงโปรแกรมถ่ายทอดสด เราไปติดตามพร้อมๆกันเลยครับ ณ ทรรศบอล ทีวี นัดที่ สิบเก้า ของฟุตบอลเจลีก 1 จะเริ่มทำการแข่งขันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้ โดยจะมีลงทำการแข่งขันกันทั้งหมด สาม คู่นะครับ คู่แรกจะคิกออฟในเวลา สิบสองนาฬิกาหรือเที่ยงตรง จะเป็นนาโกย่าแกมปัส เปิดบ้านพบกับชิมิสุเอสเพาคู่นี้ YouTube Channel ของสยามสปอร์ต ถ่ายทอดสดนะครับ ถัดมาในเวลา สิบหกนาฬิกาหรือ สี่โมงตรง อุระวะเรดเดมอนจะพบกับโยโกฮาม่า เอฟ ซี จากนั้นในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาหรือ ห้าโมงตรง วิสเซลโกเบจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมที่มีนักเตะไทยอย่างเจชนาทิพย์และตองกวินอยู่ในทีมนะครับ โดยคู่นี้ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ถ่ายทอดสดนะครับ จากโปรแกรมวันเสาร์มาต่อกันที่โปรแกรมวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน มีลงเตะด้วยกันทั้งหมด หก คู่ หก สนามนะครับ โดยคู่แรกจะเริ่มลงเตะในเวลา สิบเอ็ด นาฬิกาตรง เวกันตะเซนไดจะพบกับเซโรโซโอซาก้า ถัดมาในเวลา สิบสี่ นาฬิกาหรือบ่ายสองตรงนะครับ ซางานโทสุจะพบกับ เอฟ ซี โตเกียว จากนั้นในเวลา สิบห้า นาฬิกาหรือบ่ายสามตรงนะครับ คาชิมะเอดเลอร์จะพบกับโออิตะทรีตะ ถัดมาในเวลา สิบหก นาฬิกาหรือ สี่โมงตรงนะครับ ซานเฟเช่ฮิโรชิมาจะเปิดบ้านพบกับกัมบะโอซาก้า คู่นี้ YouTube Channel ของสยามสปอร์ตถ่ายทอดสดนะครับ ปิดท้ายโปรแกรมวันอาทิตย์จะเป็นคู่ที่ลงสนามในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกาหรือ ห้าโมงตรง มี สอง คู่นะครับ คู่แรกคาจิวะเรโซจะเปิดบ้านพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสคู่นี้ช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี หมายเลข สามสิบ ถ่ายทอดสดนะครับ และคู่สุดท้ายโชนันเมมเบเล่จะพบกับคาวาซากิฟอนตาเล่จ่าฝูง และถ้าหากว่าเพื่อนๆ ต้องการที่จะรับชมคู่ที่ถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของสยามสปอร์ต สามารถคลิกชมตามลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้กันได้เลยนะครับ เราทำลิงก์ด้านล่างของคลิปนี้กันไว้แล้ว สามารถคลิกชมตามวันและเวลาที่แจ้งไว้ในเบื้องต้นได้นะครับ และทั้งหมดนี้ก็เป็นโปรแกรมฟุตบอลเจลีก หนึ่ง นัดที่ สิบเก้า ของฤดูกาลที่ลงเตะในสุดสัปดาห์นี้นะครับ เราก็จะติดตามผลการแข่งขันของทุกคู่ และนำมาแจ้งให้ทราบในคลิปถัดๆไป เพื่อนๆก็สามารถติดตามได้ที่ช่องของเราเช่นเคยนะครับ สุดท้ายนี้ก็ต้องฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องของเราด้วยนะครับ ลากันไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ